สวัสดีครับ Sakana san นะครับ ก็วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับกลุ่มเรนโบว์ชายครุยนะครับ หรือชื่อสกุล Glossolepis นะครับ ถ้าที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับ ในสกุลนี้ที่ในประเทศเรานะฮะ ก็คือเรนโบว์แดงนั่นเองนะครับ ก็เป็นสกุลเดียวกันนะครับ แต่ว่าชายล่างเนี่ยไม่ได้ยาวไม่ได้ออกมาเป็นชายครุยแบบนี้เนาะ แต่เอกลักษณ์ของพันธุ์พวกนี้นะครับของพันธุ์ Glossolepis นะครับ ก็คือ ส่วนหัวนะครับจะโหนกมากกว่าพันธุ์อื่นๆ ทุกๆพันธุ์นะครับ สกุลอื่นจะไม่โหนกเท่านี้นะ สังเกตเลยว่า ทำไมเรนโบว์แดงตอน short body มันน่ารัก เหมือนปลานกฮูก เพราะว่า หน้ามันก็ยื่นด้วยแล้วหลังมันก็โหนกกลมดิกเลยนะครับ แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยเห็นนะ เห็นแต่ปลาสองสีมากกว่านะครับ จริงๆเรนโบว์แดงตัวใหญ่ก็สวยนะ สวยมาก เสียงเดียวคือมันตัวใหญ่นะครับ ต้องตู้ 48 นิ้ว เล็กสุดก็ 36 นิ้วอะนะ ไม่งั้นถ้าเลี้ยงตู้ธรรมดามันไม่โตมันก็ไม่สวยนะครับ ถ้าพามาแนะนำเรนโบว์แดงมันก็จะธรรมดาไปนะครับ ก็เลยพามารู้จักกับตัวนี้นะครับ ชายคุยแดงหรือ multisquamata นะครับ เรนโบว์พันธุ์นี้นะครับ เป็น น่าจะเป็น ฝูงเดียว ในขณะนี้ในประเทศไทยนะครับ เพราะว่า เห็นเพื่อนเอามาน่าจะขายไปต่างประเทศไปแล้วนะ ไม่น่ามีแล้วนะ น่าจะมีฝูงนี้แหละนะครับ ฝูงเดียวในไทยนะครับ แล้วก็ อีกพันหนึ่ง wanamensis ตัวสีฟ้า มันจะโผล่เป็น background อยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูชายคุยแดงกันก่อนนะครับ multisquamata สวยนะยังแดงได้อีกนะครับ นี่มันยังไม่ค่อย heat เท่าไหร่นะมาถ่ายวันนี้ไม่ค่อย heat แต่ตัวที่พุ่งไปเมื่อกี้มันก็ heat อยู่ เนี่ยว่า wanamensis เนี่ย ว่ายผ่านไปแล้วนะครับ เรนโบว์นะครับ multisquamata นะฮะชายคุยแดงเนี่ย อยู่ที่ปาปัวตะวันตกนะครับ เป็นปาปัวตะวันตก ก็อาศัยอยู่ในลำธาร น้ำสีชานะครับ ของเมมเบลาโบนะฮะ เมมเบลาโบนี่ก็คราวที่แล้วก็มีนะครับที่คุณเกียวเอามานะ ก็คือแม่น้ำนี้ก็มีหลายตัวแหละนะครับ แต่ตัวนี้ก็มีหลายที่เหมือนกันนะครับ ก็ตอนแรกๆก็สีจืดๆนะครับสีออกมะกอกเขียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆแดงขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไอ้หางมันก็จะ เป็นชายคุยแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเส้นๆเป็นยาวๆออกมาอย่างเงี้ยนะ มันเป็นปลาที่ไม่ค่อยมีในตลาดบ้านเรานะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะ นานมากถึงจะมีสักตัวนะครับเข้ามา นี่ล็อตนี้เพื่อนเขาเก็บไว้นะเขาเอามาเลี้ยงก็เลยได้เป็นวิทยาทานนะฮะ เพราะปกติจะไม่ได้เห็น สวยมากนะครับ ไม่ต้องมาถามนะมาหาจากที่ไหน หาไม่ได้แล้วจบ แค่นั้นแหละจบ นะตอนมีไม่ซื้อกันนะครับเป็นเรื่องปกติของสังคมไทยนะเวลามีของแม่งก็ไม่ซื้อ เวลาไม่มีนะแม่งมาถามกันจังซื้อที่ไหนซื้อที่ไหน แล้วตู้จะไปรู้ไหมวะ <laughs> อันนี้ wanamensis นะครับ มันก็จะเป็นชายคุยนะแต่เป็นสีฟ้านะฮะ ตัวนี้นะครับก็มาจากชื่อเขานั่นแหละนะครับ wanamensis นะครับก็คือมาจากทะเลสาบวานามนะครับ ก็อยู่ในปาปัวนะฮะ ลักษณะตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีชายคุยเหมือนกันนะ แต่ผมว่ามันไม่ยาวเท่าไอตัว multisquamata นะฮะ ก็มาจากทะเลสาบวานัมนะฮะ พวกนี้มันจะเป็นเรนโบว์ของปาปัวนะครับไม่ใช่เรนโบว์ของแผ่นดินใหญ่ออสเตรเลียนะฮะ จริงๆปาปัวกับออสเตรเลียก็เคยเป็นแผ่นดินเดียวกันนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าในยุคน้ำแข็ง สิ้นสุดยุคน้ำแข็งนะครับน้ำแข็งละลาย ไปนะฮะไอ้ตรงที่ ที่เคยเป็นที่ราบที่ติดกันมันก็โดนจมน้ำไปนั่นเองนะครับ เหมือนพื้นที่อ่าวไทยประเทศไทยเองก็เมื่อก่อนก็เป็นที่ราบนะฮะ แต่ว่าเราโดน น้ำแข็งยุคน้ำแข็งละลายนะครับก็ท่วมไปนะครับ เพราะจริงๆยังมีร่องรอยแม่น้ำเจ้าพระยาไปต่อกับแม่น้ำปาหังอยู่ใต้ อ่าวอยู่นะครับแล้วก็พันธุ์ปลาต่างๆเนี่ยก็ มีเหมือนกันนะครับ ซ้ำๆกันนะ ก็ แสดงว่าเคยเป็นที่ที่มันติดต่อกันนั่นเองนะ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ เป็นปลาที่ น่าจะมีแค่ นี้ละมั้งนะครับ น่าจะมีแค่ฝูงนี้นะครับ เท่าที่รู้มาน่าจะมีแค่ฝูงนี้ ที่เหลือน่าจะไปต่างชาติมาเอาไปนะครับ ก็คือไม่มีขายแล้วนั่นเองนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าเผื่อมีใคร เอาเข้ามาก็ติดตามกันเอาละกัน เพราะว่าบอกไม่ได้หรอกว่าใครจะเอามานะ คือพวกนี้มันไม่ใช่ปลาถูกอะ่ะ แล้วก็บางทีก็ เอามาแล้วก็ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นมันก็เลยไม่มีมาบ่อยๆนะครับ ก็ต้องเข้าใจกัน นะ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ คือไม่ใช่ว่าปลา อะไรอะเวลาเราจะนำเข้าปลามานะครับ บางครั้งเราก็ต้องรอวัดดวงนะ เอาปลาที่คิดว่ามันน่าจะขายได้มานะฮะ ไม่ใช่ไปเอาปลากะเละกะละปัญญาอ่อนมาขาย อย่างที่ข่าวก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าไปลักลอบนำเข้าปลาปัญญาอ่อนบางประเภทที่มันเป็นข่าวหน้าหนึ่งมาขายกันหรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะ มันติงตองอ่ะ เอาพูดตรงๆเลยนะ ในฐานะคนที่ ถึงตัวเองไม่ได้เป็นคนนำเข้านะครับ แต่ก็เคยฝากสั่ง ปลาตัวสวยจะตายชัก แม่งยังขายยากเลยและไอ้ปลาปัญญาอ่อนแบบนั้นเนี่ยปลาไม่มีสีนะครับ แล้วก็ไม่มีใครคิดจะเลี้ยงนะ จะเอามาทำซากอะไรนะ อย่างไอ้ปลาหมอคางดำเนี่ย คือมึงจะเอามาขายใครวะ กูอยากรู้มากเลย นะ ไอ้คนซื้อไม่ต้อง คือแม่งส่ง IO มาไอเนี่ย มาบอกว่า ตลาดจตุจักรแม่งมีคนซื้อคนนิยมเนี่ย กูอยากถามมากเลยใครมันจะเลี้ยงวะ <laughs> กูเอาปลาสวยๆมาขายกูยังขายลำบากเลยไอ้ปลาเชี่ยแบบนั้นนะมันจะขายได้ไงวะกูอยากรู้มากเลยนะ แล้วแม่งแบบทำ shipment แบบมาจากประเทศไกลๆอย่างเงี้ยนะครับ ค่าเครื่องแม่งหลายหมื่น ขนาดช่วยส่งปลานิลจิตรลดานะ ไปโมซัมบิกไปช่วยโครงการ ของสถานทูตเขานะแม่งยังเสียไปหลายหมื่นเลย นะ แล้วทำไมมันจะต้องมีคนโง่ไปเสียหลายหมื่นเอาปลาที่ ขายไม่ได้มาทำบ้าอะไรนะครับ อันนี้ให้อยากให้มีความเข้าใจนะ เวลาสั่งปลาไม่ใช่ว่าเฮ้ยนึกอยากจะสั่งอะไรก็สั่งได้ สั่งมาแล้วมันขายไม่ได้เนี่ยมันจมทุน ยังไม่นับว่ามันจะตายด้วยหรือเปล่า <laughs> มาถึงนะครับ <laughs> หรือบางทีเนี่ยมาเป็นปลาสวยเนี่ย ราคามันสูงไปนิดนึงเนี่ย ลูกค้าก็ไม่เอานะ ท่านก็ไม่ได้ซื้อกันนะ ท่านผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยบางทีท่านก็ไม่ได้ว่า เห็นเราซื้อบางทีมันอาจจะตัวใหญ่บางทีมันอาจจะกินกุ้งบางทีหรืออะไรเงี้ยนะ มันไม่ใช่ว่ามันง่ายนะ คือถ้ามันเป็นปลาของตายแบบคาร์ดินานลัมมี่โนต อะไรเงี้ย เข้าใจได้ สั่งมาเนี่ยยังไงก็ขายได้แต่ปลาบางอย่างเนี่ย ถึงมันสวยนะแต่บางทีมันก็ขายไม่ได้นะครับ อย่างไอ้ Bleeding Heart หลังแดงเนี่ย ทุกวันนี้ที่ร้านเพื่อนมันก็ยังว่ายกันสนุกสนานเนี่ย ยังไม่มีใครจับจอง เดี๋ยวเงินออกนะเดี๋ยวจะไปเหมาเลย <laughs> ถึงตัวผู้มันจะมีแค่ตัวสองตัวเหอะ เดี๋ยวจะไปเหมาให้หมดเลย เนี่ยปลาสวยมันยังไม่มีคนซื้อเลยอ่ะ แค่เขาไม่รู้จักอ่ะ นะครับกับว่าราคามันสูงกว่าหน่อยแค่นั้นน่ะ นะครับ มันก็ยากแล้วเดี๋ยวนี้นะ ราคาปลาหลักร้อยเนี่ยบางทีเรายังรู้สึกเลยว่า ลูกค้ากับคนดูเนี่ยเขาจะสนใจไหมนะ ยังดีใจเลยว่าเดี๋ยวนี้พวกปลาบูตัวแปลกๆนะขายได้เนี่ย ยังซูฮกเลยว่าดีใจว่าเฮ้ยคนเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นปลาบูตัวแพงๆขายได้นะฮะไม่งั้นเมื่อก่อนเนี่ยอย่างนีออนนี่ตัวตั้ง 3,000 นะจ๊ะ คู่ละ 3,000 นะจ๊ะบูนีออน อ่อนนันตัดตอนแรกตัวละ 1,200 1,500 นะเฟ้ย <laughs> ถึงตอนนี้ตัวไม่กี่บาทก็เหอะนะครับ เมื่อก่อนตัวละ 1,500 นะเฟ้ย ผมซื้อน่าจะตัวละ700มั้ง เคยซื้อตัวละ700แล้วก็350นะ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เหมือนกับไอ้พวกนี้แหละนะครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยปลามันสวย มันหายากแล้วมันจะขายได้นะบางทีมันก็คนมันเหมือนไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้ นั่นเองนะ นั่นแหละ ก็ตัวนี้ก็เลี้ยงไม่ยากนะครับ pH เป็นกลางนะผมว่าเรนโบว์ทุกชนิดอะเลี้ยง pH เป็นกลางประมาณ7ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าไอตัว multisquamata เนี่ยเขาบอกว่าเจอในน้ำที่เป็น backwater ด้วยนะครับก็อาจจะลงต่ำได้นิดนึง นะแต่ว่าจริงๆก็เคยเลี้ยงเรนโบว์ในตู้ไม้น้ำก็สวยนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงในตู้โทนีน่าที่หยดกรดไง นะคือปกติมันมีหินคือปกติผมจะจัดตู้แล้วมีหินฟ้าๆอยู่แล้วนะครับยังไงมันก็ buffer ไม่ให้ pH มัน down ลงไป ต่ำแน่นอนนะฮะ คือปกติที่ใช้วัสดุใน ตกแต่งตู้ยังไงมันก็ไม่มีทางต่ำลงไปนะ ฉะนั้นเนี่ยมัน ยังไงเรนโบว์มันก็ไม่รู้สึกไม่สบายตัวนั่นแหละนะครับ ก็ถึงบอกว่า ไม่อยากให้ไปซีเรียสกับการวัดค่า pH นะฮะ เพราะว่ามีหินสีฟ้าในตู้นะ ไอ้พวกหินภูเขาอะไรพวกเนี้ยนะ จะหินเซนริวหรือหินไทยหินแกนสโตนของไอ้เจ้าเต้ก็ตามนะ คือไม่อยากให้ไปวัด pH หรือไปหยดกรดลด pH พอวัดมายังไงก็ไม่ได้ค่าตามที่ต้องการแน่นอน <laughs> แล้วจะวัดไปทำไมวะ วัดไปแล้วไปเครียดอีกว่าทำไงทำไม pH มันสูงงี้แต่ถ้าเป็นยังเป็นแบบเราอ่ะเราจะเข้าใจว่าเฮ้ย มันไม่มีทางต่ำไปกว่านี้หรอกเพราะว่ามันมีหินปูนอยู่ในส่วนประกอบในหิน มันโดน ความเป็นกรดจากดินที่มันมีพวกฮิวมัสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย นะ มันก็ละลายออกมาส่วนหนึ่งแล้วแล้วเรายังไปปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาอีกนะครับมันก็ออกมาเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ออกมาเยอะแยะมากมายอะไร ขนาดนั้นนะฮะเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมันมากมายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปปลูกโทนีน่าใครมันจะบ้าปลูกโทนีน่าทุกตู้วะถามจริง แล้วทุกวันนี้คนก็ยังไม่เข้าใจนะว่าปลูกโทนีน่ามันต้อง pH ต่ำหน่อย ไม่น้ำ RO ก็ต้องหยดกรดอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไม่ควรจะไปใส่ กับหิน สีฟ้าฟ้ามีลายขาวๆพาดในหิน นะฮะ แค่นั้นแหละนะ ก็คือปกติเราก็เอาพวกนี้มาใส่อยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่มีทางต่ำจนเกินไปอยู่แล้วมันก็ออกมาแนวสมดุลนะฮะพวกนี้ก็จะอยู่สบายกว่านะครับ ก็อาหารการกินก็กินง่ายนะครับปลาเรนโบว์กินไม่ยากหรอกนะฮะ ระวังแค่เรื่องการเลี้ยงในที่แคบๆนะครับปลาเรนโบว์ทุกชนิด อย่าเลี้ยงในที่แคบๆเพราะว่า มันว่ายตกใจแล้วเนี่ยมันว่ายแล้วมันปากไปชนกับตู้เนี่ยมันมีโอกาสที่เกิดอาการปากเปื่อยติดเชื้อที่ปากนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเรนโบว์มันเป็นปลาที่ชอบว่ายน้ำก็ควรจะเลี้ยงในตู้ที่มันกว้างหน่อยนะฮะ อย่าไปเลี้ยงในตู้ช่องแคบๆแบบช่องเลี้ยงกุ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ เพราะมันจะเป็นโรคปากเปื่อย จุดขาวนี่เรนโบว์ผมว่าเป็นยากมากนะ เป็นยากมากกว่าปลาอื่นเยอะนะครับ เคยเจอทั้งตู้เป็นพวกลัมมิโนสเป็นจุดขาวแต่เรนโบว์ไม่ได้เป็นไรนะ แต่เมื่อก่อนเลี้ยงตู้เล็กไง ขนาดแค่เป็นเรนโบว์นีออนนะ ปากมันยังไปถูจนมันเป็น เป็นปากเปื่อยอะนะครับ ทีนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะ พวกโรคติดเชื้อไม่ค่อยเจอนะ ไม่ค่อยเจอนะครับ ถ้ามันไม่ได้กัดกันนะ แต่ส่วนมากถ้ามันเป็นตู้ที่มันกว้างพอมันก็ไม่มีปัญหานะ อันนี้จะเห็นเลยว่ากลุ่ม Glossolepis เนี่ยมันจะโหนกเห็นไหมมันจะโหนกชัดเลยนะครับ และยิ่งเป็นไอ้2,000เนี้ยมันจะยิ่งโหนก คือเรนโบว์แดง มันออกทรง slender ไงอันนี้มีผ่านเป็น Millennium ก็เป็น glossolepis เหมือนกันเป็นกลุ่มสกุลเรนโบว์แดงเหมือนกันนะ เนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามัน โหนก Millennium ผ่านไปแล้วนะก็เป็นกลุ่มเรนโบว์แดงเหมือนกัน คือเรนโบว์แดงนี่มันมีหลายแบบเหมือนกันนะครับ มันจะเห็นเลยว่าโหนกชัด อุณหภูมิอย่าร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ระวัง ปกติเรนโบว์ไม่กระโดดแต่ว่าตู้ที่เลี้ยงอ่ะอย่าน้ำตื้นเกินไป ทำไมปลาพวกนี้น้ำตื้นแล้วกระโดด คือมันเหมือนมันตกใจมันแบบ มันไม่มีที่หลบอ่ะ คือถ้าน้ำมันลึกหน่อย คือมันไม่เหมาะกับไอ้พวกตู้ถาดตู้แนวอ่างแนวบ่ออะไรอย่างนั้นน่ะ นะก็คือตู้ปลาไซส์ปกติอะไรอย่างเงี้ยสูง 18 นิ้วสูง24 นิ้วอะไรเงี้ยกำลังดีแต่ตู้นี้ตู้ที่ในคลิปเนี่ยนะครับสูง30 นิ้ว ก็ดี นะพวกนี้ปกติไม่ค่อยโดดอยู่แล้วนะฮะ ยกเว้นว่ามันตกกระจายกับว่าน้ำมันน้อยเนี่ยพอน้ำมันน้อยปุ๊บเวลามันตกใจเนี่ยมันว่ายไปทั่วแล้วมัน ไม่มีที่ไปอะไรเงี้ยมันก็กระโดด เป็นไปได้นะอันเนี้ย เหมือนพวกเทวดาอันตั้มเหมือนกัน โดดได้นะครับเทวดาอันตั้มแต่ว่าต้องเป็นน้ำที่มันน้อยมันถึงจะกระโดดเพราะอย่างที่บอกไงมันไม่มีที่ไปพอเวลามันตกใจปุ๊บมันทำอะไรไม่ได้นอกจากดีดตัวออกมานะแต่ว่าถ้าตู้ที่มันลึกหน่อยเนี่ย มันตกใจมันก็ลงไปหลบอยู่ข้างล่างได้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ปลาเรนโบว์นะครับทุกชนิดควรเลี้ยงกับไม้น้ำจะสวย นะครับ เพราะมันได้ทั้งพวกแร่ธาตุจากพวกปุ๋ย trace element แล้วบางทีก็ได้ธาตุเหล็กจากปุ๋ยเหล็กด้วยนะครับปลามันก็จะสวยขึ้นนะฮะ นั่นเนี่ยมันเป็นปลาที่มันเหมาะกับไม้น้ำอยู่แล้วนะครับแล้วมันไม่ได้แพ้คาร์บอนนะฮะอยู่กับคาร์บอนได้สบายๆ นะ เป็นปลาที่เหมาะคาร์บอนนะ ก็2ตัวนี้มันก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะก็จะมีแต่เรื่องการถกเถียงกันเรื่อง ถิ่นที่อยู่นะครับก็ ไอเราก็แม่น้ำไม่ค่อยจะรู้จักนะเราก็ไม่อยากเอามาอ่านให้ฟังมากมายเพราะมันก็มีแต่เถียงกันเรื่องแม่น้ำ พวกเบเฮอร์ กับพวกอัลเลนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดกันว่าสำรวจปีนั้นปีนี้เจอวาไรตี้ตรงนั้นตรงนี้ ไอเราก็มันมีปลาอยู่แค่เนี้ย มันก็ไม่อยากจะไปลงลึกวาไรตี้อะไรให้มันมากมายนะครับ เพราะบางทีจับจากแหล่งนู้นมามันต่างกับอันนี้แค่นิดนึง และไอปลาในมือเราในวัตถุ วัสดุวิดีทัศน์เราอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีตัวอย่างให้มาเปรียบเทียบ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า <laughs> พูดไปมันก็เท่านั้นนะ มันก็ไม่เห็นภาพแล้วมันก็อาจจะผิดพลาดได้เพราะว่าเราก็ไม่มีตัวให้เทียบนะฮะ ก็เอาคร่าวๆแค่นี้แล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นปลาที่มันน่าสนใจนะน่าเก็บเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีเข้ามาให้เก็บบ่อยๆแค่นั้นแหละนะ คือถ้าอยากเก็บเห็นใครเอาเข้ามาปุ๊บรีบตรงเข้าไปเลยแต่ว่าราคามันอาจจะสูงซะหน่อยนะครับ สูงหน่อยนะแต่ว่า ถ้าคิดถึงในแง่ว่าเฮ้ยฉันมีคนเดียว เฮ้ยแล้วฉันชอบฉันควรต้องมีอย่างนั้นนะโอเคนะครับ นะถ้าเป็นสายชอบเรนโบว์ก็ขอแนะนำนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับ แล้วว่ามันเป็นปลาที่มันเชื่องมือ นะให้อาหารบ่อยๆเราเอามือไปโบกๆอย่างเงี้ยเขาก็มาหาเราแล้วนะฮะ ไม่ได้ เลี้ยงยากอะไรนะเรนโบว์ คือเลี้ยงปกติอ่ะคือถ้าเลี้ยงปลาในตู้ไม้น้ำได้คิดว่ายังไงก็เลี้ยงได้แน่นอนมันไม่ได้เป็นปลาเลี้ยงยากนะครับ แล้วก็ถ้าปลามันมาดีเนี่ยโอกาสสูญเสียโอกาสตายเนี่ยน้อยมากนะครับ เรนโบว์นี่แบบ เอาจริงนะ เอาไปทิ้ง เคยเอาไปทิ้งไว้ในตู้อะไรเงี้ยที่เขาไม่ค่อยได้ดูแลอย่างเงี้ย ผมว่ามันยังรอดนะ แต่ตะเพียนหน้าแดงเนี่ยไม่รอดนะ ตะเพียนหน้าแดงเหมือนอึดนะแต่พอเราไปทิ้งแบบตู้ที่เขาไม่ค่อยดูแลเงี้ยแล้วเขาไม่เรียกเราไปดูแลบ่อยๆเนี่ย ตะเพียนหน้าแดงตายนะแต่เรนโบว์ยังอยู่ คองโก้ตายนะแต่เรนโบว์ยังอยู่นะผมว่าเรนโบว์ทนกว่าเยอะนะ ถ้าเทียบจริงๆนะถ้าในคนที่จะเริ่มเลี้ยงปลาไม้น้ำขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ผมแนะนำเรนโบว์มากกว่านะถ้าไม่กลัวเรื่องว่ากุ้งหมดตู้นะครับ แต่ต้องยอมรับนิดนึงนะว่าเรนโบว์เนี่ย กุ้งหมดตู้นะครับ <laughs> หมดแบบหมดจริงๆนะ กินไม่เหลือเลยนะ และยิ่งพวก rainbow short body นะเขาบอก ไม่มี <laughs> กลับไปอีกทีไม่มีกุ้งอ่ะ แต่ถ้าพวกเรนโบว์ตัวยาวๆเนี่ยยังพอ ถ้าต้นไม้เยอะแล้วรกพอนะยังมีกุ้งให้เหลือ แต่เรนโบว์สั้นนะไม่เหลือเพราะเหมือนแบบตัวเขาเล็ก สั้นลงแล้วเขาเข้าซอกเข้า นู่นเข้านี่ง่ายกว่าด้วยนะครับ แต่อย่างพวก คองโก้เนี่ย กุ้งเหลือนะเพราะคองโก้ถ้าไม่ได้เลี้ยงแบบอดอยากจริงๆเลยนะกับ เอากุ้งลงหลังปล่อยคองโก้อย่างเงี้ย ถ้ากุ้งมันมีอยู่ในตู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเอาคองโก้ลงไปเนี่ย คองโก้ไม่ยุ่ง แต่ถ้าไปเทกุ้งจากเทกุ้งลงมาในตอนที่มีคองโก้อยู่ในตู้เนี่ย ใช่มันเข้าใจว่าเป็นอาหารมันไปกิน นะ แต่ถ้ามันมีกุ้งอยู่ในตู้อยู่แล้วเนี่ยแล้วเราไม่ได้เลี้ยงคองโก้อดอยากเนี่ย คือผมยังเห็นกุ้งออกมาเดินอะเลี้ยงคองโก้เนี่ยยังเห็นกุ้งออกมาไต่ตามขอนตามมอสตามเฟิร์นตามอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กับเรนโบว์นะ ถึงมีกุ้งเหลือนะคุณก็จะไม่เห็น ท่านจะไม่เห็นกุ้งอีกเลยเพราะมันรู้ว่ามันโดนกิน <laughs> มันเข้าไปหลบนะครับ ต้องถามใจตัวเองก่อน ว่า ไม่มีกุ้งได้ไหมไม่เอากุ้ง ก็เรนโบว์พวกตระกูลเรนโบว์ใหญ่อย่างเงี้ยลงได้นะครับ มันก็จะสวยอีกแบบนะ เพราะ มันจะมี character แปลกๆนะพวกเรนโบว์ใหญ่ๆนะฮะ หลายๆตัว นะ อย่างเรนโบว์แดงก็ยังมีวาไรตี้ย่อยอีกทั้งหลายตัวนะ อันนี้มันก็เป็นสกุลเรนโบว์แดงนะทั้งสองตัวนี้นะฮะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่มันชายคุยลงมานะพลิ้วๆหายากหน่อยนะครับ ไม่ค่อยมีนะ เพิ่งเคยเห็นล็อตเนี้ยแหละล็อตแรกนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยนะ เพราะส่วนมากที่มันมามันก็จะมีฮิตก็มีแค่เรนโบว์ฟ้า เรนโบว์นีออนเรนโบว์สองสี เรนโบว์แดงทุกวันนี้ยังหายากเลย นะ ไอออสเตรเลียเนี่ย เขามาขายเป็น มาคูโรชิอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันเป็นออสตราลิสนะ ไม่ใช่มาคูโรชิ มาคูโรชิเมื่อก่อนก็มีของบ่อยนะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีนะฮะ ไตฟาสเมื่อก่อนก็บ่อยเดี๋ยวนี้ยังน้อยเลยนะ Herbal Axelrodi นี่หายไปนานจนมาที่ตู้นี้แหละนะครับ ที่เขาเลี้ยงเนี่ยแหละนะ แต่เรนโบว์นี่เพาะได้นะครับ ถ้ามันมีผู้เมียมานะมันเพาะได้ มอสเยอะๆต้นไม้น้ำเยอะๆอย่างเงี้ยปล่อย ขนาดผมเลี้ยงเรนโบว์สองสีไว้อะแล้วผมเอากอเฟิร์นออกมาไปทำที่อื่นนะ ไปวางใส่ตู้อื่นอยู่ดีๆมีลูกปลาเรนโบว์ฟักมาทุกทีอะนะครับ มันเพาะไม่ยากนะครับเรนโบว์นะ ถ้าใครอยากเก็บเนี่ยก็ซื้อมาหลายๆตัวเป็นฝูงๆเงี้ยแหละนะครับแล้วก็เลี้ยงรวมไว้ นะมันก็เดี๋ยวมันก็ไปจับคู่เองมันก็ไปไข่ในมอสในเฟิร์นอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันโตมันก็ออกมาก็ให้พวกอาหารผงๆไว้ก็ได้แต่ว่า โตช้านิดนึงนะพวกลูกเรนโบว์ต้องเลี้ยงตู้ที่มันใหญ่หน่อยนะครับไม่งั้นจะไม่ค่อยโตนะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับก็เป็นไงครับกับปลาแปลกๆนะเรนโบว์แปลกๆนะ ก็ดีรู้สึกดีนะที่มีเพื่อนที่เขาชอบเก็บอะไรเงี้ยมันจะได้ดู มีอะไร ที่มันแบบแปลกตามากนะครับเพราะบางทีเราก็ ไม่ได้ไปเก็บนะ ตู้เต็มบ้าง ตังหมดบ้างอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มานั่งเก็บทุกตัวไง ถึงเราอยากจะเก็บก็เหอะนะแต่บางทีตู้มันก็เต็มตังก็หมดนะครับ นั่นแหละนะ นั่นแหละ นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอฝากเอาไว้แล้วกันนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านเลี้ยงปลาอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ใกล้สิ้นปีแล้วนะฮะ ก็ อาจจะไปเดินทางไปเที่ยวกันนะก็ ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้ไปนานเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยอดอาหารสักอาทิตย์หรือ 5-6 วันอะไรเงี้ยไม่เป็นไรหรอกนะครับ เติมน้ำไว้นะครับไม่ให้น้ำ เพราะช่วงนี้อากาศระเหยน้ำระเหยไวมากนะครับ นะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ เดี๋ยวค่อยๆทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ ปีนี้ยัง นึกไม่ออกว่าจะจัดอะไรยังไงดีนะ เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยๆนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ